พี่เสกทำ YouTube ก็เรียกว่าได้ว่าประสบความสำเร็จเพราะมีคนรู้จักทั่วประเทศพี่เสกทำ หมูหันก็ขายดียอดขายกำไรหลายสิบล้าน เฮ้ยกระโดดมาทำแอร์ได้ยังไงอ่ะ
ผมทำเรื่องนี้มา2 ปีแล้ว เริ่มจากอะไรรู้ไหมผมเห็นอนาคต ค่าไฟที่ร้านผมเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ200,000 กว่าบาทเพราะผมมีหลายอย่างมีครัวกลางมีอะไรเงี้ย
ร้านที่ใหญ่ด้วย
ใหญ่ เริ่มมองแล้วว่าอะไรที่เราลดได้วะต่อ ให้พนักงานออกได้ไหมแล้วใครจะหันหมูอ่ะค่าเช่าอ่ะไปขอเจ้าของที่เขาลดได้ไหม
ก็ไม่ลดให้
เขาไม่ลดค่าวัตถุดิบอ่ะไปขอซื้อถูกๆได้ไหม
ก็อาจจะได้ของไม่ดีอ่ะ
แต่ค่าไฟลดได้ไหม ก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดก็หาอะไรที่มันประหยัดลงกินไฟน้อยลงสิมาใช้ผมเริ่มจากการที่ผมเปิดโซนใหม่ก่อน
อ่า
เปิดโซนที่เป็น outdoor
ครับ
ผมก็คิดว่าผมจะทำไงให้โซน outdoor ผมเนี่ย มันมีลมที่เย็นสบายโดยที่ไม่ต้องติดแอร์ผมก็เสาะหาโรงงานที่ มันทำ product อะไรเหล่านี้ผมก็เริ่ม ค้นหาแล้วว่าอะไรที่มันช่วยเราได้แล้ว
ก็ Google ปกติ
ก็ระดับหนึ่งนะแต่ ผมเคยซื้อนะ
ครับ
ไอสิ่งที่ผมหาอย่างตอนแรกเนี่ยคือพวกพัดลม evap ผมไปซื้อตามห้างแล้วกัน
นะ
3 เดือนแม่งพังหมดแล้วจากมอเตอร์ปกติมอเตอร์ที่เรารู้จักมอเตอร์พัดลมเนี่ย ต่อรู้จักคือต้องใช้ทองแดงพันใช่ไหม
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เขาใช้อลูมิเนียมพันลดต้นทุนในการขายผมก็เลยเริ่มหาบริษัทที่ทำของจริงอ่ะ ผมก็เลยไป เจอโรงงานนี้มาผมก็ไปดูโรงงานเขาหมดเลย เขาก็ผลิตยังไงทุกขั้นตอนเป็นยังไง ผมก็ซื้อมาใช้ก่อน
ไอ้อย่างแรกคือไอ้แอร์เนี่ยมันต่างจากแอร์ปกติยังไง
มันใช้น้ำครับในการระบายความร้อน
ซึ่งปกติแอร์มันจะใช้อากาศป่ะ
ใช้อากาศ
ที่เขาจะเรียกว่ามีคอยล์ร้อนคอยล์เย็นใช่ไหม
ใช่
fan coil unit กับ condensing unit
ใช่ ผมไม่มี คอยร้อน
fan coil คือเป่าลมเย็นอยู่ในห้อง
ครับ
แล้วเราก็ต้องไปติดไอ้เครื่องแอร์อยู่นอกบ้านเป่าลมร้อนๆอ่ะ
ใช่ ใช่
ซึ่งของพี่
ของผมย่อส่วนมาจากระบบ water cooler chiller ก็คือเนี่ย
ก็ cooling tower ที่อยู่ตาม
อาคารใหญ่ๆเนี่ย
อาคารใหญ่ๆมันจะมีเครื่องแอร์ใหญ่ๆอยู่บนดาดฟ้าและทำความเย็นด้วย
ต้องบอกอย่างนี้อาคารใหญ่ๆเนี่ยทำไมเขาต้องใช้ระบบนี้ มันเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพสูงในการระบายความร้อนแล้วก็ประหยัดไฟประหยัดพลังงาน
อ่าใช่ใช่
เขาก็เลยต้องใช้ระบบนี้ แต่ของผมเนี่ยก็คือย่อส่วนจากระบบนี้ลงมา
ให้เป็นแอร์บ้านแอร์ธุรกิจ
ให้ใช้กับ ธุรกิจ SME เชิงพาณิชย์ดีกว่า บ้านยังไม่แนะนำเพราะมันใหญ่เกินไป
แล้วมันดียังไงครับ
ก็ประหยัดไฟเลยครับอย่างเดียวเลยแล้วก็ทน
สมมุติพี่จ่าย200,000
ตอนนี้เหลือประมาณ120,000
พอ อ๋อจาก200,000ก็เหลือ 120,000
ผมเปลี่ยนทั้งร้านเลย นี่ใช้เองนะใช้มา2 ปีแล้ว
แล้วทำความเย็นมันเย็นได้จริงไหม
หนักเลยฮะหนาวอันนี้พูดไป
ไม่ไปมาแล้ว
มาแล้ว
พี่เสกถามว่าต่อปกติไอ้ไฟแอร์บ้านอ่ะเปิดลบสุดได้เท่าไหร่10 19 20ประมาณนี้แล้วลงไม่ได้แล้ววันนั้นพี่พาผมไป
8 องศา
8 องศาครับ หนาวเลยไอ้เครื่องเดียวเนี่ยต่อท่อดัก
ใช่ ใช่
ห้องเป็น100 ตารางเมตรใช้แอร์เครื่องเดียว
อันนั้น180 ตารางเมตรอันนั้นท่อดักนี่ ยาวถึง30 เมตร
หนาวเลย
ใช่
ตกใจเลยว่าผมเป็นสถาปนิกมันมีแอร์บ้านนี่อยู่บนโลกใบนี้ด้วยวะ
มันเป็นยุคใหม่ไงเดี๋ยวนี้อะไรมันก็เป็นยุคใหม่หมดแล้วเราก็ต้องตามให้ทันอ่ะ
ซึ่งอันนี้พี่ก็เลยไปเป็นตัวแทน
เป็นตัวแทนขอเป็นตัวแทนเลย
เจ้าเดียวในประเทศไทย
ใช่แล้วก็กำลังจะได้อนุสิทธิบัตรแล้ว
เราธุรกิจเราเอาไปใช้ได้ยังไงบ้างอย่างนี้ ก็คือถ้าเปิดร้านใหม่
อุ้ยร้านอาหารนี่ได้เลยร้านเก่าก็ต้องยกแอร์ทิ้งครับ
เพราะมันเปลี่ยนปุ๊บประหยัดเลยประหยัดแบบ
เห็นชัดฮะ
ครึ่งครึ่ง
เห็นชัดครับเห็นชัด
ถ้าเทียบเงินลงทุนแล้วกัน
เท่ากับ แอร์ปกติเอางี้คิดง่ายๆ BTU ละบาท50
บาท50มาตรฐาน
ก็เท่ากันเนี่ยราคาเท่ากันเนี่ยที่ผมขายอยู่เนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อเอาเราก็นึกว่าแพงกว่า
จริงๆอยากให้แพงกว่าแหละแต่อยากเราทำตลาดใหม่เราก็ต้องให้เท่ากัน แล้วก็ให้วัดเลย ถ้าเราดีกว่าจริงก็ถึงบอกไงว่าวันนี้เราต้องทำตัวให้เป็นของจริง ของจริงเท่านั้นที่จะอยู่ได้และยั่งยืนในอนาคต
แสดงว่าทุกครั้งที่จะกระโดดเข้ามาในธุรกิจไหน พี่เสกมองว่าจะชนะตลาดนั้นถึงจะลงมือทำ
ครับ ต้องจริงจังแล้วก็ทำให้มันจริงอ่ะแล้วก็อนาคตผมจะทำโรงงานเองด้วยที่ประเทศไทย ครับ